สวัสดีครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับฮีโร่จะพาเพื่อนมาดูกับบริษัทฟูคูอิคาเซอิประเทศไทยจำกัดนะครับ เห็นว่ามีตำแหน่งรับสมัครงานนะครับ เห็นติดป้ายอยู่สี่ป้ายนะครับ แต่แต่แต่ผมยังไม่ได้ไปดูว่ามันมีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาดูกันเลยนะครับว่า รับสมัครงานนะครับ จะมีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ โอ้รับรับเยอะเลยนะครับเนี่ย รอบก่อนผมมาถ่ายแล้วนะ น่าจะได้กันหมดแล้วนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับเป็น Production Engineer นะครับคุณสมบัตินะครับสามารถปฏิบัติงานได้ที่โรงงานเฟสสองได้นะครับ เพศชายอายุ ยี่สิบห้า ปี สามสิบห้า ปี ผ่านการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้วนะครับ จบการศึกษาระดับปวส ปตรี สาขา วิศวกรรมอุตสาหกรรมช่างกล ช่างยนต์ หรือสาขาที่เกี่ยวข้องนะครับ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแม่พิมพ์เครื่องจักรเครื่องฉีดพลาสติกนะครับ เข้าใจกระบวนการทำงานของฝ่ายผลิตนะครับ สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้เป็นอย่างดี มีประสบการณ์ในการทำงานโรงงานอุตสาหกรรม หนึ่งปีขึ้นไปนะครับ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ สามารถทำงานล่วงเวลาและทำโอทีวันหยุดได้นะครับ ทำงานภายใต้สภาวะกดดันได้ คิดและแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นระบบนะครับ เวลาทำงานนะครับ เจ็ดโมง ห้าสิบ ถึง สิบหก ห้าสิบ โอ ที สิบเจ็ด ยี่สิบ ถึง สิบเก้า ห้าสิบ นะครับ ทำงานวันเสาร์ตามปฏิทินของบริษัทนะครับ อ๋อมีเสาร์ทำงานด้วย บริการรถรับส่ง ห้า สายบ้านบึง พนัส อ่างศิลา เวลโกร บ้านเก่า ประกันสังคมก็จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ค่าอาหารกลางวันฟรีหนึ่งมื้อ แล้วก็ชุดฟอร์มแรกเข้า สาม ชุด ครบ หนึ่ง ปี ก็แจกเป็น สอง ชุดนะครับ พร้อมอุปกรณ์ safety ฟรีนะครับ ก็จะมีค่ากะนะครับ จะมีเบี้ยขยัน รายเดือน รายปี รางวัลอายุงานนะครับโบนัสประจำปีตามผลประกอบการนะครับ กิจกรรมท่องเที่ยวประจำปี งานเลี้ยงของขวัญปีใหม่ ตรวจสุขภาพประจำปี อายุงานครบ หนึ่ง ปี สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลบุตร คู่สมรสบิดามารดาได้นะครับ เงินช่วยเหลือค่าคลอดบุตร เงินช่วยเหลือสมรส เงินช่วยเหลือฌาปนกิจนะครับ สนใจสมัครได้ที่บริษัทได้ทุกวันนะครับ ตำแหน่งที่ สอง จะเป็น คิว ซี Staff นะครับหนึ่งอัตราครับอันนี้ด่วนนะ ขึ้นป้ายด่วนเลยนะครับเนี่ย เพศชายอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปี การศึกษาก็ระดับ ปวส หรือปริญญาตรีหรือสาขาที่เกี่ยวข้องนะครับ มีความรู้เรื่อง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะครับ อ่านแบบ drawing ได้นะครับ สามารถทำงานเกี่ยวกับ คิว ซี เซเว่น Draw นะครับ สามารถใช้เครื่องมือวัดได้ มีประสบการณ์ในการทำงาน คิว ซี สาม ปีขึ้นไป สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้คล่องแคล่วนะครับ ก็ทำงานตามเวลาปกตินะครับ สวัสดิการเดียวกันนะครับ ตำแหน่งที่สามเป็นพนักงาน ฝ่าย รับสมัครพนักงานประจำรายเดือน ฝ่ายผลิตหนึ่งอัตรานะครับเพศชาย ยี่สิบสาม ปีขึ้นไปผ่านการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้วนะครับการศึกษาก็ม หก ปวช หรือปวส สาขาที่เกี่ยวข้องนะครับสามารถทำงาน ด้านเครื่องฉีดพลาสติก หนึ่งปีขึ้นไปนะครับมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เข้ากะได้นะครับทำ โอ ที ได้ อันนี้มี โอ ที ด้วยนะ มีรถส่ง บ้านบึงพนัสอ่างศิลาบ้านเก่านะครับ มีอาหารฟรีหนึ่งมื้อนะครับ อันนี้เป็นพนักงานขับรถส่งสินค้า พนักงานขับรถส่งสินค้าหนึ่งอัตราด่วนนะครับอายุเพศชายยี่สิบห้าปีขึ้นไปผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว จบการศึกษาม สาม ขึ้นไปมีใบขับขี่ประเภทสองนะครับ รู้จักเส้นทางในนิคมกรุงเทพชลบุรีได้เป็นอย่างดีมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับสามารถทำงานในความ ล่วงเวลาได้นะครับมีความขยันอดทน สามารถทำงานได้กดดันได้นะครับ สวัสดิการก็อันเดียวกันนะครับ สามารถมาสมัครได้นะครับ เส้นเส้นเส้นทางการสมัครงานนะครับ ถ้า ถ้าถ้าถ้ามาฝั่งนี้นะจะเป็นทางเข้าของ เอ็น โอ เค นะครับแต่ว่าถ้า ถ้าน้องๆมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเลี้ยวขวา ฝั่งเลี้ยวขวาฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมไปชี้ดูข้างหน้าเดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆนะครับ อยู่ตรงนี้อยู่เฟสสี่นะครับ อยู่เฟสสี่ไม่ได้อยู่ไกลนะครับแต่ว่ามันอยู่ในซอย ที่มันจะจะอยู่ลึกนิดนึงนะครับ ถ้าน้องๆนะครับ น้องๆ ข้างหน้าที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยจะเป็นสามแยกใช่ไหม เลี้ยวซ้ายจะเป็นนิปโก้นะครับ ที่โรงงานที่เราเห็นเนี่ยคือโรงงาน เอ็น เอส เค นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะไป โรงงาน เอ่อโรงงานอะไรวะ เอ็น เอส เค แล้วก็ไปเจอ วิ่งไปเจอสามสี่แยกเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นแยกไฟแดงตลาดลาวนะครับ แยกไฟแดงตลาดลาว นับจากแยกไฟแดงตลาดลาวนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายจะไป แยกดอนหัวล่อเลี้ยวขวาจะไปโตโยต้าตรงไปจะไป เอ่อคอบราเอ้ยจะไปคอบราจะไปคอเกตนะครับ ถ้าตรงมาก็จะไปทาง วัดบ้านสามเกลียวนะครับแต่ว่าแยกเลย เอ็น เอส เค มานะครับ ถ้ามาจากแยกตลาดลาวให้น้องๆเลี้ยวขวาเข้ามานะครับเลี้ยวขวาเข้ามาก็จะมาเจอซอยแรกนะครับสามแยกแรกเลยเลี้ยวให้เลี้ยวซ้ายเข้ามา ถ้าเลยไปจะไปนิปโก้นะครับ น้องๆเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะมาเจอนะครับเนี่ยบริษัทนี่แหละ เป็นบริษัทเงินดีนะครับเนี่ย แต่ว่า รอบแรกฮีโร่ถ่ายไปแล้ว เห็นว่าคอมเมนต์ใต้คลิปของฮีโร่ประมาณสองคนนะครับน่าจะได้งานจากคลิปของฮีโร่ประมาณสองคนนะครับ โอเคนะครับถ้า มันป้ายรับสมัครอ่ะเขาเขาติดรับสมัครด่วน ด่วนก็คือด่วนนะครับ ใครมาช้านี่คืออดนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ มาช้านี่คืออดเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฮีโร่ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนออกกะดึกมาครับบ๊ายบายขอบคุณครับ